ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่า โลกทั้งใบเนี่ยกำลังวิ่งไปในทิศทางเดียวกันเลย คือมุ่งไปสู่ยุคของรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV แต่แล้วจู่ๆหนึ่งในผู้เล่นที่ตัวใหญ่ที่สุด กลับตัดสินใจหันหลังวิ่งกลับไปทางเดิม
เป็นภาพที่น่าสนใจมากเลยนะคะ
มันเกิดอะไรขึ้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นนี้ครับ กับนโยบายของคุณโดนัลด์ทรัมป์ที่ดูเหมือนจะเปลี่ยนทิศทางอุตสาหกรรมยานยนต์ของสหรัฐ จากรถ EV ให้กลับไปหารถยนต์สันดาปอีกครั้ง
อืม
ข้อมูลที่เราจะคุยกันก็มาจากบทวิเคราะห์หลายชิ้นเลยครับ ที่ชี้ให้เห็นการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกฝ่ามือเลย จากรัฐบาลชุดก่อนหน้า เป้าหมายของเราก็คือทำความเข้าใจว่า เบื้องหลังการตัดสินใจนี้มันคืออะไร แล้วกลไกที่เขาใช้มันเป็นยังไง แล้วมันอาจจะส่งผลไปถึงไหนกันแน่
เป็นการเปิดประเด็นที่คนในอุตสาหกรรมยานยนต์ทั่วโลก คงรู้สึกแบบนี้จริง ๆ ค่ะ คือความสับสน ว่าทิศทางที่เคยชัดเจนมาตลอด จู่ๆก็เหมือนจะเปลี่ยนไป
งั้นเรามาเริ่มตรงจุดเปลี่ยนเลยดีกว่าครับ ก่อนหน้านี้ในยุครัฐบาลของโจไบเดนทิศทางมันชัดเจนขนาดไหนครับ
โอ้โห ชัดเจนมากค่ะ เรียกว่าแทบจะปูพรมแดงให้รถ EV เลยด้วยซ้ำ
ขนาดนั้นเลยล่ะครับ
ใช่ค่ะ คือรัฐบาลไบเดนตั้งเป้าหมายที่แบบทะเยอทะยานมาก คือต้องการให้ยอดขายรถใหม่ในสหรัฐ เป็นรถไฟฟ้าถึง 50%ภายในปี 2030
ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีทั้งมาตรการลดหย่อนภาษีสำหรับคนซื้อ EV มีการให้เงินทุนสนับสนุนสร้างสถานีชาร์จทั่วประเทศ คือทุกอย่างถูกผลักดันไปทางเดียวกันหมดเลย
เหมือนเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับ
เป็นการบอกค่ายรถยนต์ดังๆเลยค่ะว่า อนาคตคือทางนี้รีบไปกันได้แล้ว
แต่พอมีการเปลี่ยนผ่านอำนาจ สิ่งที่เราเห็นจากข้อมูลก็คือ สัญญาณนั้นถูกตัดไปเลยทันที
ไม่ใช่แค่ตัดนะคะ เรียกว่าเป็นการส่งสัญญาณใหม่ที่ตรงกันข้ามแบบ 180 องศาเลยทีเดียว
กลับทิศเลย
นโยบายส่งเสริม EV ที่รัฐบาลก่อนหน้าวางรากฐานไว้ ถูกระงับหรือยกเลิกไป แล้วก็หันมาให้ความสำคัญกับรถยนต์สันดาปแบบดั้งเดิมเต็มที่ ซึ่งมันก็สร้างความปั่นป่วนให้กับค่ายรถที่เขาลงทุนไปแล้วมหาศาลกับเทคโนโลยี EV นะคะ
นอนสิครับ
พวกเขาเตรียมตัววิ่งไปทางหนึ่ง แต่กรรมการกลับเป่านกหวีด แล้วบอกให้วิ่งย้อนกลับไปอีกทาง
ผมเดาว่าการจะทำเรื่องใหญ่ขนาดนี้ได้ คงต้องมีการออกกฎหมายใหม่ที่วุ่นวายมากแน่ ๆ เลยใช่ไหมครับ
จริง ๆ แล้วกลับกันเลยค่ะ และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจมากในเรื่องนี้
เหรอครับ
คือมันแยบยลตรงที่เขาแทบต้องไม่ต้องออกกฎหมายอะไรใหม่เลย เขาแค่ใช้เครื่องมือที่มีอยู่แล้ว แต่ปรับทิศทางของมัน
เครื่องมือที่ว่านี่คืออะไรครับ
ก็คือการเข้าไปจัดการกับสิ่งที่เรียกว่า มาตรฐานประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงโดยเฉลี่ยขององค์กร หรือที่รู้จักกันในชื่อ CFE Standards ค่ะ
CFE Standards ชื่อเหมือนร้านกาแฟเลยนะครับ มันคืออะไรพอจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ ได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ลองนึกภาพว่ารัฐบาลเป็นเหมือนเทรนเนอร์ส่วนตัวของค่ายรถยนต์
ครับ
เทรนเนอร์คนนี้จะตั้งเป้าหมายให้ค่ายรถว่า ภายในปีนี้รถทุกคันที่คุณขายโดยเฉลี่ยแล้ว จะต้องวิ่งได้ไกลขึ้นด้วยน้ำมัน 1 แกลลอน
อ๋อ
นี่แหละค่ะคือมาตรฐาน CFEE มันบีบให้ค่ายรถต้องพัฒนารถให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกปี ถ้าทำไม่ได้ก็จะโดนค่าปรับมหาศาล
เข้าใจแล้วครับ มันเป็นเหมือนแรงกดดันให้ต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลา แล้วทรัมป์เข้าไปทำอะไรกับมาตรฐานนี้ครับ
เขาไม่ได้แค่ลดมาตรฐานลงนิดหน่อยนะคะ แต่เป็นการย้อนกลับไปใช้มาตรฐานของหลายปีก่อนหน้าเลยทีเดียว
โหย้อนกลับไปเลย
ใช่ค่ะ มันเหมือนกับเทรนเนอร์ที่เคยบอกให้คุณวิ่ง 10 กิโลเมตร เปลี่ยนมาบอกว่าเอาแค่ 5 กิโลเมตรก็พอแล้ว
ความกดดันมันก็หายไปเลยสิครับ
หายไปทันทีเลยค่ะสำหรับค่ายรถที่กำลังปวดหัวกับการพัฒนาเครื่องยนต์ให้ประหยัดสุดๆ หรือกำลังจะทุ่มเงินเปลี่ยนไปผลิต EV เพื่อให้ผ่านมาตรฐานนี้ นี่คือการเปิดประตูให้พวกเขากลับไปผลิตรถยนต์สันดาปแบบเดิมๆที่ต้นทุนถูกกว่า แล้วก็ทำกำไรได้ง่ายกว่า โดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าปรับอีกต่อไป
เดี๋ยวนะครับ แสดงว่ามันส่งผลโดยตรงกับค่ายรถยักษ์ใหญ่อย่าง Ford หรือ GM ที่เราเห็นว่าลงทุนไปเป็นหมื่นๆล้านกับแพลตฟอร์ม EV เลยสิครับ แบบนี้มันเหมือนโดนดึงพรมออกจากใต้เท้าเลยหรือเปล่า
เป็นคำเปรียบเทียบที่แม่นยำมากค่ะ มันสร้างภาวะที่แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกให้กับค่ายรถเหล่านี้เลย
อืม
ในแง่หนึ่งพวกเขารู้ว่าตลาดยุโรปและจีนซึ่งเป็นตลาดขนาดใหญ่กำลังมุ่งไปทาง EV อย่างเต็มตัว การหยุดพัฒนาตอนนี้ก็เท่ากับยอมแพ้ในตลาดโลก แต่ในอีกแง่หนึ่ง ตลาดในบ้านตัวเองกลับเปิดทางให้รถยนต์สันดาปที่ทำกำไรง่ายกว่ากลับมาเฉิดฉายได้อีกครั้ง
ก็คือสมการทางธุรกิจเปลี่ยนไปเลย
ใช่ค่ะ การลดมาตรฐาน CFA จึงไม่ใช่แค่เรื่องทางเทคนิค แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงสมการทางธุรกิจของอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งระบบในสหรัฐเลยทีเดียว
ฟังดูแล้วมันเป็นนกลไกที่เรียบง่ายแต่ส่งผลกระทบมหาศาลจริง ๆ นะครับ แต่ผมสงสัยว่าเรื่องนี้มันเป็นแค่เรื่องของนโยบายยานยนต์จริง ๆ หรือว่ามันมีอะไรที่ใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่เบื้องหลัง เพราะเท่าที่ดูจากข้อมูลย้อนหลัง แนวทางของทรัมป์ดูจะสอดคล้องกันมาตลอด
ใช่เลยค่ะ และถ้าเราซูมออกมาดูภาพใหญ่ขึ้น เราจะเห็นว่านโยบายเรื่องรถยนต์นี้ เป็นเพียงจิ๊กซอว์ชิ้นหนึ่งในภาพที่ใหญ่กว่ามาก
ภาพที่ใหญ่กว่า
นั่นคืออุดมการณ์ที่สนับสนุนพลังงานฟอสซิลอย่างชัดเจนและต่อเนื่องมาโดยตลอดค่ะ
ตรงนี้แหละครับที่เรื่องมันน่าสนใจขึ้นจริง ๆ ข้อมูลที่เรามีระบุชัดเจนว่า ทรัมป์เคยออกมาพูดหลายครั้งว่า ประเด็นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือ climate change เนี่ย เป็นเรื่องลวงโลกหรือ hoax
ใช่ค่ะ
ไอ้คำพูดแบบนี้มันไม่ใช่แค่การแสดงความเห็นลอยๆเสียนะครับ มันคือฐานคิดของนโยบายทั้งหมดเลยหรือเปล่า
มันคือเสาหลักของนโยบายด้านพลังงานทั้งหมดของเขาเลยก็ว่าได้ค่ะ
โอ้โห คือเมื่อไม่เชื่อว่าการปล่อยคาร์บอนเป็นปัญหาเร่งด่วนที่ต้องแก้ไข การผลักดันเทคโนโลยีพลังงานสะอาดอย่าง EV ก็หมดความจำเป็นไปโดยปริยาย
ก็สมเหตุสมผลในมุมมองของเขา
ถูกต้องครับ ในทางกลับกัน การส่งเสริมการขุดเจาะน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ การใช้ถ่านหิน ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมดั้งเดิมของอเมริกา ก็กลายเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลทันที
การลดมาตรฐาน CFE ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งของภาพนี้ เป็นการกระทำที่สอดคล้องกับแนวคิดนี้อย่างสมบูรณ์แบบเลยค่ะ เพราะเมื่อรถยนต์ยังใช้น้ำมันกันต่อไป ความต้องการน้ำมันในประเทศก็ยังคงอยู่ อุตสาหกรรมฟอสซิลก็เดินหน้าต่อไปได้
ผมสงสัยว่ามันมีเรื่องของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไหมครับ อย่างเช่น ฐานเสียงของเขาในบางพื้นที่
มีแน่นอนค่ะ
อย่างที่เราเคยได้ยินเรื่อง Rust Belt หรือรัฐอุตสาหกรรมดั้งเดิมอย่างมิชิแกน โอไฮโอ หรือเพนซิลเวเนีย
ประเด็นนั้นสำคัญมากเลยค่ะ นโยบายนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในสุญญากาศทางการเมือง มันถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองฐานเสียงสำคัญของเขาในรัฐเหล่านี้ ซึ่งเป็นที่ตั้งของอุตสาหกรรมยานยนต์และอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง
ก็คือกลุ่มแรงงานในอุตสาหกรรมเดิม
ใช่ค่ะ การเปลี่ยนผ่านไปสู่ EV ที่รวดเร็วเกินไป อาจหมายถึงการตกงานของแรงงานในสายการผลิตเครื่องยนต์สันดาปแบบดั้งเดิม การประกาศว่าจะปกป้องรถยนต์ที่ใช้น้ำมัน จึงเป็นเหมือนการส่งสารถึงคนกลุ่มนี้ว่า ผมอยู่ข้างพวกคุณ ผมจะรักษางานของพวกคุณไว้
มันเลยเป็นการตัดสินใจที่มีหลายมิติซ้อนกันอยู่
ทั้งมิติทางอุดมการณ์เศรษฐกิจและการเมืองเลยค่ะ
โอเค ภาพเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ แล้วครับ คือมันเริ่มจากการเปลี่ยนนโยบาย EV ไปใช้กลไกรถมาตรฐาน CAFE ซึ่งเบื้องหลังก็คืออุดมการณ์ที่หนุนพลังงานฟอสซิล และทั้งหมดนี้ก็ถูกขับเคลื่อนด้วยยุทธศาสตร์ทางการเมืองเพื่อรักษาฐานเสียง
ใช่เลยค่ะ
พอเอาทุกอย่างมาต่อกันแล้วมันดูเป็นแผนที่คิดมาอย่างดีเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ มันไม่ใช่การตัดสินใจแบบฉุกละหุก แต่เป็นผลลัพธ์ของโลกทัศน์ที่มองว่าความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจของอเมริกา ผูกอยู่กับอุตสาหกรรมพลังงานแบบดั้งเดิม และมองว่าข้อตกลงด้านสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศ เป็นภาระที่บั่นทอนความสามารถในการแข่งขันของประเทศ
แล้วพอสหรัฐซึ่งเป็นผู้เล่นรายใหญ่ของโลกเลือกที่จะเดินในทิศทางนี้ มันหมายความว่าอย่างไรล่ะครับในเมื่อประเทศอื่น ๆ อย่างในยุโรป หรือแม้แต่คู่แข่งอย่างจีน เขากำลังวิ่งไปข้างหน้าเรื่อง EV กันแบบสุดตัวเลย
นี่คือคำถามใหญ่ที่น่ากังวลที่สุดค่ะ การเคลื่อนไหวนี้มันเป็นการสวนกระแสโลกอย่างสิ้นเชิง
สวนกระแสโลก
ลองดูตัวอย่างนะคะ สหภาพยุโรปประกาศแล้วว่าจะแบนการขายรถยนต์เครื่องสันดาปใหม่ทั้งหมดภายในปี 2025
อืม
ส่วนประเทศจีนไม่ต้องพูดถึง ตอนนี้กลายเป็นเจ้าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าไปแล้ว ทั้งในแง่การผลิตและยอดขาย
จริงครับ
การที่สหรัฐเลือกที่จะเดินย้อนกลับ มันเหมือนกับการประกาศตัวว่าไม่ร่วมเดินทางไปในอนาคตที่ประชาคมโลกส่วนใหญ่กำลังมุ่งไป
และมันจะส่งผลกระทบอะไรที่เป็นรูปธรรมบ้างครับ การสวนกระแสแบบนี้ มันจะทำให้สหรัฐกลายเป็นเกาะที่โดดเดี่ยวทางเทคโนโลยีหรือเปล่าครับ
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นคือการแตกขั้วของมาตรฐานอุตสาหกรรมยานยนต์โลก หรือ splintering
แตกขั้ว
คือค่ายรถอาจจะต้องผลิตรถยนต์ 2 มาตรฐาน มาตรฐานหนึ่งที่ไฮเทคและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสำหรับขายในยุโรปและจีน และอีกมาตรฐานหนึ่งที่ใช้เทคโนโลยีเก่ากว่าสำหรับขายในตลาดสหรัฐ
ซึ่งในระยะยาวแล้วมันก็น่าจะส่งผลเสีย
แน่นอนค่ะ มันอาจทำให้ความสามารถในการแข่งขันด้านนวัตกรรมของอุตสาหกรรมยานยนต์อเมริกันถดถอยลงเมื่อเทียบกับคู่แข่งที่เดินหน้าพัฒนาเทคโนโลยีใหม่อยู่ตลอดเวลา
ฟังดูเหมือนเป็นการเดิมพันที่เสี่ยงมากเลยนะครับ คือเดิมพันว่าทิศทางที่โลกทั้งใบกำลังเดินไปนั้นผิด และทางของตัวเองนั้นถูก
มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่เลยค่ะ และมันทำให้เกิดความไม่แน่นอนอย่างมหาศาล
ไม่ใช่แค่กับผู้ผลิตรถยนต์
ไม่ใช่เลยค่ะ แต่ยังรวมถึงความร่วมมือระหว่างประเทศ ในประเด็นด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศด้วย การที่ประเทศมหาอำนาจแสดงท่าทีไม่ให้ความร่วมมือ ย่อมทำให้ความพยายามในการแก้ปัญหาระดับโลก เป็นไปได้ยากและซับซ้อนยิ่งขึ้น
มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมาก
เป็นการส่งสัญญาณไปทั่วโลกว่าอเมริกามาก่อน หรือ America First แม้ว่าเรื่องนั้นจะเป็นปัญหาร่วมกันของมนุษยชาติก็ตาม
โอ้โห เป็นเรื่องที่ซับซ้อนแล้วก็มีผลกระทบในวงกว้างกว่าที่คิดไว้ตอนแรกมากเลยครับ โอเค งั้นผมขออนุญาตลองสรุปภาพรวมที่เราคุยกันมาทั้งหมดอีกครั้งนะครับ
เชิญเลยค่ะ
สิ่งที่ผมจับใจความได้ก็คือ เราเห็นการเปลี่ยนนโยบายแบบหน้ามือเป็นหลังมือ จากที่เคยผลักดัน EV สุดตัวในยุคไบเดนก็กลับมาหนุนรถยนต์สันดาปในยุคทรัมป์
ค่ะ
โดยใช้กลไกที่แยบยลคือการไปผ่อนคลายมาตรฐาน CAFE ทำให้ค่ายรถไม่ต้องดิ้นรนทำรถประหยัดน้ำมัน หรือรถ EV เท่าเดิม
ถูกต้องค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ แต่อย่างรากลึกอยู่ในอุดมการณ์ที่สนับสนุนพลังงานฟอสซิล และยังถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง เพื่อเอาใจฐานเสียงในรัฐอุตสาหกรรมอีกด้วย
และท้ายที่สุดการตัดสินใจทั้งหมดนี้ทำให้สหรัฐกลายเป็นผู้เล่นที่กำลังวิ่งสวนทางกับคนอื่นๆ เกือบทั้งโลกเลย
สรุปได้ครบถ้วนและเห็นภาพชัดเจนมากค่ะ
เยี่ยมเลยครับ
และนั่นก็นำมาสู่ประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจให้เราได้เก็บไปขบคิดกันต่อนะคะ
ครับ
เมื่อนโยบายของประเทศมหาอำนาจ เลือกที่จะเดิมพันสวนทางกับแนวโน้มของโลกอย่างชัดเจนคำถามที่เราอาจต้องถามตัวเองต่อก็คือ อะไรคือเดิมพันที่แท้จริงที่วางอยู่บนโต๊ะ นี่เป็นเพียงการเดิมพันทางเศรษฐกิจที่เชื่อว่า พลังงานฟอสซิลยังคงเป็นอนาคต หรือเป็นการเดิมพันทางการเมืองที่เชื่อว่าแนวทางนี้จะนำมาซึ่งชัยชนะ หรือลึกไปกว่านั้น มันอาจเป็นการเดิมพันกับอนาคตของโลก ที่ท้าทายว่าฉันทามติของประชาคมโลกในเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนั้น เป็นสิ่งที่ผิดพลาด และอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะกับสหรัฐหรือกับพวกเราทุกคน ถ้าหากการเดิมพันครั้งนี้มันชนะ หรือถ้าหากมันแพ้ราบคาบ
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ ซึ่งคำตอบของคำถามนี้คงจะมีแต่กาลเวลาเท่านั้นที่จะบอกเราได้